งั้นเจาะคอ
อืม
กระทันหันฉุกเฉินนี่เจาะคอเลย ไตวายเรื้อรังสิบสามปีเนี่ยฉี่เป็นเลือดไงฉี่เป็นเลือดอยู่นานถุงน้ำรอบไตเป็นถุงน้ำเยอะมากเลย
ฉี่ ให้ยามากิน
รักษามาสักระยะหนึ่งมันไม่อยู่ก็ทำเรื่องฟอก
ระยะไหนครับ
ก็สุดท้ายเนี่ยหมอบอกอยู่ไม่เกินสองปี
ที่สี่ แต่นี่อยู่มากี่ปีแล้ว
สิบสาม
ฟอกใหม่ๆรู้สึกไงมั่ง
ก็เพลียๆคลื่นไส้เวียนหัวไม่เพลียสบายกลับมาขับรถได้เลยก่อนต้องนอนครึ่งวันอ่ะกินแล้วมันรู้สึกไม่เพลียไม่อะไรเลือดไม่ค่อยหนืดพาราไทรอยด์ผ่าคอพันห้าขึ้นมาพันห้าเหลือห้าร้อยกว่าหมอนัดไม่ได้ผ่าแล้วกินนี่มาก็ไม่ได้ผ่าลงมาเยอะเลยก็เลยกินมาเลย
อ่า
ผมสมชายหวังมีครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าสิบหกไตวายเรื้อรัง
เป็นมากี่ปีแล้ว
สิบสามปีเนี่ยผมมันฉี่เป็นเลือดไงฉี่เป็นเลือดอยู่นานรักษามาสามปี
ฉี่
ถึงได้ฟอกถุงน้ำรอบไตเป็นถุงน้ำเยอะมากเลยรักษามาสักระยะหนึ่งมันไม่อยู่ก็ทำเรื่องฟอก
ให้ยามากิน หมอบอกว่าไตระยะไหนครับตอนนั้น
ก็สุดท้ายเนี่ย
ระยะที่สี่
หมอหมอบอกอยู่ไม่เกินสองปี
หมอบอกอยู่ได้ไม่เกินสองปี
เออ
แต่นี่อยู่มากี่ปีแล้ว
สิบสาม
อยู่มาสิบสามปี
เออ
คือเมื่อก่อนบางไม่ได้ผิวดำแบบนี้เหรอ
ก็คล้ายๆเนี่ยฮะ
แค่ดำแดงไม่ดำขนาดนี้ไม่ดำขนาดนี้
แต่ ไม่ ไม่ดำขนาดนี้
อ๋อไม่ดำอย่างนี้
ครับยังมีน้ำมีนวลสมัยก่อน
เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรเกี่ยวหญ้าให้งัวด้วย
วันนี้
อ๋อ
กินยาเนี่ยก็มี แรงเกี่ยวหญ้าฟอกมาเมื่อคืน
แขนปูดนะแขนโป
อันนั้นก็ทำเส้นอ่ะ
โอ้
จากสองหนเป็นสามครั้งจากสามครั้งเออสองครั้งเป็นสามครั้งแล้ว
เปิดเบาๆลูกเปิดเบา
ฟอกใหม่ๆรู้สึกไงมั่ง
ก็เพลียๆตอนฟอกใหม่ๆต้องมีอาการกันคลื่นไส้เวียนหัว
รู้จักเบอร์หนึ่งสมุนไพรจากไหนฮะ
ดูทีวีเปิดดูทุกวันซื้อลองดู
แล้ว ทีนี้พอทานแล้วรู้สึกยังไงบ้างเบอร์หนึ่ง
มันก็ไม่ค่อยเพลียนะกลับมานี่ต้องนอน
คือ
นอนทุกรอบแหละมันเพลียมันเวียนหัวอะไร
ฟอกแล้วทานเบอร์หนึ่งแล้วไม่เพลีย
ไม่เพลีย
อ๋อ
สบายออกดีกลับมาขับรถได้เลย ก่อนต้องนอนครึ่งวันอ่ะ <laughs> ก่อนทำงานบริษัทไงพอกลับมาเช้าหกโมงนอนต่อจนเที่ยง
อ๋อ
ก่อน
แล้วตอนนี้ยังทำงานอยู่ไหม
ทำ
ทำอยู่
ขับรถเพิ่งเลิกมัน
ขับรถเมืองอีก
ขับรถเมืองเนี่ยอยู่ใกล้นี่แหละ
ๆนี่ยานะครับ
อ๋อยังทำ
ขับรถวนอยู่ในพัทยา
เราน่ะตายไปหมดแล้ว
แล้วรู้สึกยังไงกับเบอร์หนึ่งสมุนไพรบ้างที่
ก็ดีฮะ
รู้สึกดีใช่ไหม
กินแล้วมัน รู้สึกไม่เพลียไม่อะไรเลือดเลือดไม่ค่อยหนืดบอก
กินมากี่กระปุกแล้วครับตอนนี้กี่กล่องแล้ว
จะห้าหรือมั้ง
แล้วได้แนะนำใครบ้างไหมครับเนี่ย
ก็คนที่โรงพยาบาล ที่ฟอกด้วยกันก็ สามสี่คน
สามสี่คนที่แนะนำไปเขากินยัง
เออ อีกคนหนึ่งกินไปสี่กระปุกแล้วเขาก็บอกเขาก็ดีพาราไทรอยด์ลง
เป็นไทรอยด์ด้วยเหรอ
ไปโรคนี้มันต้องเป็นไงพาราไทรอยด์
อ๋อครับครับ
ผ่าคอ ขึ้นเยอะต้องผ่าผ่าคอ
อ๋อ
นี่ไม่ต้องแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วบังต้องผ่าปะ
หายแล้วอะ
อันนี้ที่แรก
หมอนัดไม่ได้ผ่าแล้ว
ก็ยังชั่วแล้วไม่ต้องผ่าแล้วอ่ะ
แรกเขาขึ้นพันห้า
แต่กินนี่มาก็ลงมาเหลือ
ตอนนี้ลดเหลือห้าร้อยก็ไม่ต้องผ่า
ไม่ได้ผ่า
ไปโรงพยาบาลชลบุรีก็เลยไม่ต้อง
จากหมอนัดผ่าตอนแรก
พันห้าขึ้นมาพันห้า
ค่าไทรอยด์เหรอค่าไทรอยด์ขึ้นมาพันห้าแล้วหมอนัดผ่า แล้วตอนนี้ไม่ต้องผ่า
เหลือห้าร้อยกว่าลงมาเยอะเลยก็เลยกินมาเลยก็อยากให้ลองมา รับทานดูครับ เผื่อมันดี
ครับ
เผื่อดีต่อ เพราะยาตัวนี้มันมันเข้าแต่คนบางคนนะนะ
อ่า
เผื่อมันถูกกันมันก็ดี
ครับ